บอกว่าผมคนหนึ่งเนี่ยก็เป็น FC พรรคเพื่อไทยนะครับ ปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่นะครับ เพราะว่าชื่นชอบการบริหารของคุณทักษิณ ชินวัตรนะครับ แล้วก็นโยบายต่างๆของพรรคเพื่อไทยนะครับ แต่ว่าเวลาเลยผ่านมาเมื่อมีพรรคก้าวไกลแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็รู้สึกว่าอยากจะให้โอกาสพรรคก้าวไกลเนี่ยได้มีโอกาสบริหารสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยมีแอบปันใจให้พรรคก้าวไกลนิดๆนึงนะครับ แต่ว่าก็เชียร์กันทั้งสองพรรคนี่แหละนะครับ แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็คือเมื่อเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยนะครับได้จับมือกันเนี่ยนะครับ ผมคนหนึ่งนะครับ รวมถึงประชาชนอาจได้หลายคนอาจจะคิดเหมือนผมนะ ก็รู้สึกว่าดีใจนะครับที่ทั้งสองพรรคนี้จับมือกันนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยนะครับคือพรรคเพื่อไทย พยายามจะกลืนน้ำลายตัวเองนะครับ ไปเชิญพรรค รวมไทยสร้างชาติมาพูดคุย เชิญพรรคพลังประชารัฐมาพูดคุยแค่คิดมันก็ผิดแล้วนะครับ ผมก็อยากให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับได้ คิดไตร่ตรองดีๆนะครับ ว่าการที่จะไปเอาพรรคแต่ละพรรคเนี่ยมาร่วมนะครับ หรือว่าจะผลักก้าวไกลเนี่ยไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ ก็ขอให้คิดแล้วก็ไตร่ตรองดีๆนะครับ เพราะว่าการที่คุณเนี่ย ได้มาเนี่ยบอกเลยนะฮะว่าไม่คุ้มเสียนะครับ เพราะประชาชนตอนนี้เนี่ย สื่อโซเชียลมันเยอะมาก เยอะมากไม่พอนะครับ แล้วก็ประชาชนเนี่ยก็จำด้วยนะครับจำไม่พอผมอยากบอกเลยนะครับว่าทำไมกระแสก้าวไกลถึงมาแรงนะครับ ก็คือเขาต้องการให้เด็กยุคใหม่ เด็กรุ่นใหม่นะครับ ได้ขึ้นมาบริหารประเทศนะครับ อยากลองดูนะครับว่าการบริหาร ของคนรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นยังไง เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเขาเบื่อ คนรุ่นเก่าๆนะครับ คนรุ่นเก่าๆที่บริหารประเทศเนี่ยไม่ได้เรื่องนะครับ อย่างเช่นรัฐบาลคสช.อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ปฏิวัติรัฐประหารมาแบบนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่เศรษฐกิจไม่เจริญเติบโตนะครับ แล้วก็ประชาชนรู้สึกว่า ปากท้องมันไม่สามารถอยู่ได้นะครับ ถ้าดีจริงฮะผมพูดตรงนะ ถ้าดีจริงอ่ะประชาชนเขาเอาต่ออยู่แล้วแหละไม่มีใครปฏิเสธหรอก แน่นอนเหมือนกับอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันดีแล้วเราก็ต้อง ให้เขาทำต่ออยู่ต่อบริหารต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ มันไม่ดีเนี่ยเขาก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับ ผมมองว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นอีกพรรคหนึ่งนะครับที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับ มีความเก่าเกมนะครับอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าได้มีโอกาส ร่วมมือกับพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ ก็ต้องใช้ความเก่าเกมตรงนี้นะครับ แนะนำ รุ่นใหม่ๆ ที่เขาเพิ่งขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้มันเข้ากันได้และทำงานด้วยกันได้นะครับ ลองคิดดูดีครับ ถ้าพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน ผมบอกเลยว่าได้ไม่คุ้มเสียนะครับ ผมจากใจคนหนึ่งครับที่เชียร์ทั้งสองพรรคนะครับ